ดูดวงท่านที่เกิดวันพฤหัสระหว่างวันที่ 20 ถึงวันที่ 30 เดือนมิถุนายน 2568 ท่านที่เกิดวันพฤหัสนะคะ ช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงเวลาที่คุณมีเรื่องที่ต้องตัดสินใจเป็นเรื่องที่สำคัญมากนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการตัดสินใจเรื่องการลงทุน หรือการเจรจาต่อรองเรื่องใดๆก็ตามนะคะ มันก็จะส่งผลถึงในอนาคตของคุณมากๆเลยนะคะ แล้วก็เรื่องการเงินการทองของคุณนะคะ ช่วงนี้ก็ยังมีเงินเข้าดีอยู่นะก็ยังอยู่ในช่วงเกณฑ์ที่ดีมากนะคะ ประสบความสำเร็จมีลาภมีผลดีค่ะ ส่วนในด้านของคนรักนะคะ ความรักช่วงนี้ก็ยังมีความรักดีอยู่นะคะ แต่ว่าในอนาคตอันใกล้เนี่ยมันก็อาจจะมีอะไรเข้ามานะ เดี๋ยวคุณก็ติดตามอาจารย์ไว้ละกัน มันก็จะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะในเรื่องของความรัก หรือบางท่านเนี่ยตัดสินใจที่อยากจะเปลี่ยนแปลงเรื่องที่อยู่อาศัยนะคะ ก็ทบทวนให้ดีด้วยนะคะ หรือตัดสินใจจะซ่อมแซมบ้านอะไรยังไงนะคะ ก็วางแผนให้ดีนะส่วนด้านการลงทุนนะคะ ก็เป็นช่วงเวลาที่คุณต้องตัดสินใจให้ดี ตอนนี้คุณยังมีเงินมีทองอยู่นะคะ ถ้าคุณจะตัดสินใจอะไรลงไปเนี่ย ทบทวนให้ดีก่อนนะคะ ให้แน่นอนก่อนนะ ว่ามันดีหรือไม่ เอาแล้วก็มีเกณฑ์เกี่ยวกับเรื่องมีโชคมีลาภด้วยนะคะ ก็ให้เสี่ยงโชคไว้บ้างนะคะ แต่ก็อย่าไปทุ่มเทให้มันมากนะคะ ก็แนะนำว่าทำงานทำการคุณก็ได้เงินได้ทองเข้ามาอยู่แล้วนะคะ ในด้านของสุขภาพนะคะ ต้องระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องความเครียดนะคะ บางทีคุณอาจจะมีความเครียดโดยที่ไม่รู้ตัว นะ หรือมีโรคประจำตัวอะไรบางอย่างนะคะ ที่ไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่นะคะ คุณก็ดูแลสุขภาพร่างกายด้วยออกกำลังกายด้วยนะคะ ก็จะดีมากๆในวันที่ 20 คุณจะมีเรื่องที่ต้องตัดสินใจ แล้วมันก็จะส่งผลถึงอนาคตของคุณด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการตัดสินใจลงทุนในเรื่องใดก็ตาม หรือเจรจาต่อรองเรื่องใดก็ตามนะคะ มันก็มีแนวโน้มว่าส่งผลดีนะคะ ส่วนในวันที่ 21 ถึงวันที่ 22 นะคะ วันนั้นนะคุณก็จะมีความสุขใจดีนะคะ มีความสุขดีนะคะ สบายใจโล่งอกโล่งใจไปนะคะ ส่วนในวันจันทร์นะคะ ก็ทำการงานใดๆก็จะมีอุปสรรคอยู่บ้างนะคะ มีอะไรติดๆขัดๆอยู่นะ ไปจนถึงวันที่ 24 ถึงวันที่ 25 เลยนะคะ ก็ยังมีอะไรที่ติดขัดอยู่ อย่างเช่นทำงานก็จะมีอุปสรรคอยู่บ้างนะคะ รวมถึงเกี่ยวเรื่องการเดินทางก็เดินทางด้วยความระมัดระวังนะคะ อย่าไปเร่งรีบมากจนเกินไป หรือว่าบางท่านอาจจะเหน็ดเหนื่อยมากก็ได้ในช่วงของวันนั้นนะคะ ส่วนในวันที่ 26 นะคะ ก็ 26 ถึงวันที่ 27 นะคะ วันนั้นก็จะเป็นวันที่ดีนะคะ แล้วก็เป็นช่วงเวลาที่คุณได้รับข่าวดีๆ มีเรื่องดีๆนะคะ ท่านใดที่เจรจาเรื่องใดๆเอาไว้นะคะ ก่อนหน้านี้ก็จะมีความสำเร็จดีหรือได้รับข่าวดีหรือได้ข้อสรุปที่ดีด้วยนะคะ ในช่วงของวันนั้นนะ ส่วนท่านใดที่ มีการไปหาสมัครงานไว้หรืออยากจะหาอะไรใหม่ๆทำนะคะ วันนั้นก็จะเป็นวันที่ดีแล้วก็ได้รับข่าวดีๆด้วยนะคะ ท่านใดที่ทำการค้านะคะ ก็จะหาลูกค้ารายใหม่ๆได้นะคะ ก็จะประสบความสำเร็จดีมากด้วยเช่นกันนะคะ ส่วนในวันเสาร์อาทิตย์ที่ 28 29 นะคะ ก็เป็นวันที่คุณต้องปล่อยวางนะคะ โล่งๆหน่อยนะคะ หรือเป็นวันที่พักผ่อนหย่อนใจก็ได้ คุณก็จะมีความโล่งอกโล่งใจไประดับหนึ่งนะคะ ส่วนในวันจันทร์นะคะ วันนั้นก็มีเกณฑ์เกี่ยวกับเรื่องการเดินทางการติดต่อประสานงานกับผู้คนเยอะนะคะ หลากหลายนะคะ ก็ค่อนข้างประสบความสำเร็จนะคะ แล้วก็ท่านใดที่ทำการค้า ช่วงนั้นก็จะค้าขายดีมากนะคะ หรือท่านใดที่มีคนรักเข้ามานะคะ ในช่วงนี้นะ หรือต้องตัดสินใจอะไรบางอย่างเกี่ยวกับเรื่องคนรักนะคะ ช่วงนั้นก็จะถือว่ามีข้อสรุปอะไรออกมาได้ดีด้วยนะคะ คราวนี้อาจารย์ก็จะมาพูดถึงอาชีพต่างๆนะคะ ที่จะมีผลกับท่านที่เกิดวันพฤหัสนะคะ ท่านใดที่ทำอาชีพรับราชการนะคะ ก็เป็นช่วงเวลาที่คุณประสบความสำเร็จนะคะ ผู้ใหญ่ให้การส่งเสริมสนับสนุนคุณนะคะ รวมถึงคุณก็จะมีความสามารถด้วยนะคะ เขาเรียกว่าความสามารถดีความรู้ถึงนะคะ คุณก็มีโอกาสที่จะเจริญก้าวหน้าได้รับการโปรโมทและได้รับการสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่แน่นอนนะคะ ส่วนท่านใดที่ทำงานอาชีพทนายหมอนะคะ พวกครูบาอาจารย์นะคะ ช่วงนั้นก็เป็นช่วงเวลาที่ดีนะคะ ค่อนข้างที่จะได้ข่าวดีมีเรื่องดีๆเข้ามานะคะ ส่วนท่านใดที่ทำงานเกี่ยวกับเรื่องการเงินการทองนะคะ ช่วงนั้นก็ประสบความสำเร็จดีด้วยเช่นกัน ท่านใดที่ทำอาชีพเกี่ยวกับเรื่องของสวยงามนะคะ เป็นสถานความงามนะคะ หรือเกี่ยวกับเรื่องเครื่องสำอางนะคะ เสื้อผ้า พวกนี้ก็ยังไปได้ดีอยู่นะคะ ท่านใดที่ทำงานเกี่ยวกับเรื่องช่างนะคะ งานช่วงนี้ก็จะเยอะด้วยนะคะ งานก็จะเหนื่อยก็จะหนักหน่อยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นช่างตัดผมนะคะ หรือช่างซ่อมไฟฟ้านะคะ หรือเป็นช่างอะไร ช่างซ่อมรถนะคะ ก็ไปได้ดีอยู่นะคะ แต่งานก็จะเหนื่อยๆหน่อยนะ ส่วนท่านใดที่ทำงานแบงค์นะคะ งานแบงค์ช่วงนี้การเงินก็ดีนะคะ ยังดีอยู่นะ ยังไปได้นะคะ ไม่มีปัญหา ท่านใดที่ทำงานเกี่ยวกับของสวยงามนะคะ เสื้อผ้าหน้าผมนะคะ ก็ยังดีด้วยเช่นกันนะ เสื้อผ้าหน้าผม เครื่องสำอางต่างๆนะคะ ก็ยังดีอยู่ ท่านใดที่ทำเกี่ยวกับเรื่องอาหารการกินนะคะ อาหารที่ร้านค้าที่ดูดีนะคะ ก็ยังมีโอกาสไปได้นะคะ ช่วงนี้นะ แต่ท่านใดที่ทำงานเกี่ยวกับเรื่องการเกษตรนะคะ ช่วงนี้ก็อาจจะคิดก่อนนะคะ ว่าจะขยายไหม หรือมันเป็นช่วงที่แบบไปเรื่อยๆนะคะ หรือว่าเป็นช่วงชะลอผลการเจริญเติบโตของพืชก็ได้นะคะ หรือท่านใดที่ทำงานเกี่ยวกับพวกก่อสร้างนะคะ ช่วงนี้ก็ยังไปได้เรื่อยๆอยู่นะคะ ก็ทำสิ่งเดิมๆที่มีนะคะให้ดี ที่พูดมานะคะก็คือท่านที่เกิดวันพฤหัสนะคะ แล้วก็พูดถึงอาชีพต่างๆด้วยนะคะ แต่ว่าคนเราก็จะมีความแตกต่างกันไปมากกว่านี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเกิดเดือนที่ต่างกัน เกิดปีที่ต่างกันด้วยนะคะ ยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้อาจารย์ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆออกมาค่ะ วันนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ